อืม
ด้านข้างนั้นนะคะ เป็นสวนลิ้นจี่ทั้งหมดเลย มีภูเขาเต็มไปหมดเลย
มะม่วงก็มี
ที่เที่ยวเยอะมากที่นี่ ไปไหนเนี่ยคนขับ
ไปแม่จัน
จะพาไปไหน
แม่จันลงไปแม่สาย
ร้านที่เราแวะทานข้าวก็คือร้านสมคิดคาเฟ่นั่นเอง
ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเคาน์เตอร์อย่างนี้เลยนะคะ สวยมาก น่านั่งค่ะ เป็นสไตล์ loft นะ แบบนี้
อ่ะอ๋อมันกินอย่างนี้นี่เองนะกุยปลา
กุยปลานะคะ นี่วิธีการกินกินแบบนี้
ไม่ใช่ครับเขาจิ้มตัวนี้ครับ
<laughs> อันนี้นี่นะคะ โอ้เรามีพรีเซนเตอร์มาด้วยวันนี้นายแบบ
ลองดูน้ำจิ้ม
นี่
น้ำจิ้ม
2 3
อืม
รสชาติยังไงคะ
รสชาติไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
รสชาติเป็นไงพี่
โอ้โห สุดๆไปเลย
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
เหมาะขนาด
โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังของร้านนะคะ ว่าเป็นยังไง ธรรมชาติสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน พี่ก็ถ่ายเลย พี่ถ่ายเลย ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้เลย แล้วก็มองเห็นเขาตรงนู้น บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวแม่สายนะคะ แนะนำให้มาที่นี่ ร้านกาแฟที่นี่ คาเฟ่ที่นี่ชื่อว่า สมคิดคาเฟ่นะคะเขามีร้านส้มตำที่อยู่ในเมืองแม่สายด้วยนะคะ แล้วก็ขยายคาเฟ่ออกมาตรงนี้ บรรยากาศดีมากเลย เห็นไหมคะ เราจะเห็นด้านนู้นนะคะดู แต่ตอนนี้ เขาทุ่งนาตรงนี้เขาทำนาปีละครั้ง เราก็เลยไม่เห็นมีต้นข้าวขึ้นนะคะ มาช่วงโควิดด้วย แต่ที่นี่ในร้านที่เรามาวันนี้ไม่มีคนเลย มีโต๊ะเราโต๊ะเดียวที่เขาเปิดให้นั่งนะคะ วิวดีมากเลย ใครมาอย่าลืมนะคะ แวะมาที่นี่กันเลยนะคะ